เกษตรนะฮะเป็นป่าใหญ่เลย อ่าอยู่ปากทางเข้าวัดวัดสุวรรณนะฮะอำเภอบ่อทอง เป็นป่าใหญ่แล้วฮะตอนนี้แถบนี้ก็มีป่านี่แหละฮะแห่งหนึ่งละ นะในจำนวนหลายๆป่าแถวนี้ก็เป็นป่าใหญ่ทีเดียวใช้ได้นะฮะ ต้นไม้ใหญ่เลยได้อาศัยกันนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูต้นพยุงกันนิดนึงฮะ เพราะว่าไม่รู้จะโดนขโมยตัดไปเมื่อไหร่ก็มีอาจารย์จูคอยเฝ้าต้นพยุงอยู่ <laughs> นี่นี่อาจารย์จูอำนวยการล้างพิษ
จูอะไร
<laughs> ตอนนี้เป็นอาจารย์ใหญ่กันหมดแล้ว นี่นะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปดู ต้นพยุงกันครับนี่เห็นได้ยังครับต้นพยุงของเรานี่ฮะ นั่นฮะเรือนยอด นู่นนะฮะอันนี้อันนี้ตอนใกล้ที่สุดละนะฮะต้นพยุงมาดูใกล้ๆกันนะครับ เป็นอย่างนี้ต้นพยุงเป็นอย่างนี้ดูดูเนื้อใกล้ๆกันนะฮะนี่เป็นอย่างนี้นะฮะ นี่นะครับ ไม่รู้ว่าจะโดน โดนพวกวายร้ายมาขโมยตัดไปเมื่อไหร่ นี่นะครับเรือนยอดครับอ่าเห็นหรือยังฮะ อันนี้เป็นต้นเดียวนะฮะข้างในมีอีกข้างในมีใหญ่ๆก็มีต้องเบาๆพูดดังไม่ได้